สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับ channel ที่มีแต่รถสวยๆครับวันนี้เรามาเจอรถ ทีมฟุตบอลครับทีมฟุตบอลทีมดังเลยครับวันนี้ เป็นลิเวอร์พูล FC ครับคันนี้ลิเวอร์พูล FC นะครับ คันนี้เป็นเจ้า ISUZU ครับ FXZ 360 360นะครับของบริษัทสอจันดีทรานสปอร์ต คันนี้เป็น แฟนตัวยงของทีมลิเวอร์พูลเลยครับคันนี้นะครับ คันนี้เป็นแฟนตัวยงของทีมลิเวอร์พูลเลยนะครับ รถพี่เขาก็เลยต้อง paint เป็นลาย ลิเวอร์พูลด้วยนะครับนะครับด้านข้างก็จะเห็นเขียนว่าเป็น LFC ก็คือลิเวอร์พูลแฟนคลับนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันก่อนนะครับ ว่าตัวรถเขาแต่งอะไรมาบ้างแล้วสวยขนาดไหนนะครับ นะครับ เด่นมากๆก็คือตัวนี้ครับ ตัวกันชนหน้า กันชนหน้าตัวคิ้วล้อ นะครับคิ้วล้อที่เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ที่เด่นมากๆคือตัวนี้ครับ ตัวหงส์เนี่ยแหละครับ หงส์ ลิเวอร์พูล FC เนี่ยแหละครับ เด่นมากเลยครับ เห็นชัดเลยครับ เป็นแดงเหลือง ตัดกันดีเลยครับนะครับ นี่ด้านหน้าของเขา ก็จะเป็นหน้ากระจังที่เป็นจิก้าครับหน้ากระจังจิก้า นะครับ อันนี้กันชนหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ เป็นของอูตออูสหกิจครับ อูสหกิจนะครับ นะครับ สติกเกอร์ด้านบนก็ติดว่าสอจันดีนะครับสอจันดี สอจันดีแล้วก็ เป็น LFC ด้วยนะครับ เป็นลิเวอร์พูลแฟนคลับ นี่ครับแฟนตัวยงจริงๆ อันนี้นะครับ นี่ครับ สวยเลยครับ สวยเลย นะครับ แล้วคันนี้เป็นทะเบียนนครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราช นะครับ อู สหกิจก็เนี่ยครับ ก็จะมีตัวปั๊มนี่ด้วยครับ ตัวปั๊มด้านข้างของตัวกันชนหน้าที่เป็นตัวปั๊มตัวนูนมาด้วย นะครับนี่ครับ SHK นะครับ เป็นอู่สอสหกิจนะครับ อันนี้ก็เป็นกระจกมองข้างกระจกมองข้างก็น่าจะเป็นไฟฟ้าครับตัวนี้ ไฟฟ้าครับ บานใหญ่เลยครับ สวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ เด่นที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น LFC ครับ ลิเวอร์พูลแฟนคลับนะครับ ตรงด้านบนครับ ด้านบน ของตัวหัวกิ้งก่าก็จะมีตัว ที่เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ปั๊มคำว่าทางกิจไปด้วยนะครับ ปั๊มตัวนูน นะครับ สวยดี นะครับ นี่ครับ ตรงบันไดข้าง อันนี้ก็ ทำมาได้สวยงามครับ แล้วก็ตรงบังโคลนล้อคิ้วล้อก็ ยิงบุตรมาด้วยนะครับ ถังน้ำมันคันนี้ใหญ่มากนะครับถังน้ำมันคันนี้ใหญ่มาก เราไปดูกันครับว่า ตรงนี้ผมเห็นตรงนี้อีกที่หนึ่งที่ว่าเด่นๆเลย นี่ครับเห็นชัดไหมครับว่า This is Liverpool Football Club Anfield ที่นี่คือ Anfield ประมาณนี้แหละครับเห็นไหมครับ นี่ครับแฟนตัวยงจริงๆนะครับ ใครเป็นแฟน FC ของทีมลิเวอร์พูลก็ต้องคันนี้เลยครับ รู้สึกว่าทีมนี้เขาจะมีอยู่2คัน นะครับ แต่ว่าวันนี้ พี่เขาใส่ผ้าใบมาก็เลยไม่ได้เห็นลายด้านข้างนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับ รถคันนี้ต่อจากอู่สหกิจนะครับหนองแค สระบุรีครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหลังของคันนี้นะครับ ตรงไฟท้ายสวยดีครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายกลมนะครับไฟท้ายกลม ไฟท้ายกลม แล้วก็นี่ผ้าใบเต็มใบ นะครับ ผ้าใบเต็มใบนะครับ อันนี้ก็ ชื่อของ บริษัทอู่สหกิจครับ1989จำกัดหนองแคสระบุรีครับ นี่ครับ ใครสนใจไปต่อรถก็ ไปได้ครับที่นี่ครับต่อแล้วสวยเหมือนกัน นะครับนี่ครับ ตรงนี้ไฟท้ายก็ ทำสวยดีครับแปลกดีเป็นไฟท้ายกลมนะครับตัวนี้ นี่ครับลองดูรวมๆก่อน ด้านข้างนี่ผ้าใบ นี่ผ้าใบของล้อพ่วงล้อหน้า นี่ครับตัว ไฟท้ายของตัวแม่ ไฟท้ายตัวแม่ก็จะเป็นแบบนี้แบบเดียวกับตัวลูกเลยครับ เป็นไฟท้ายกลมนะครับไฟท้ายกลม นี่ครับ เด่นจริงๆกับตัวนี้ครับThis is Liverpool Football Club Anfield นะครับแล้วก็ สอจันดีทรานสปอร์ตนะครับนี่ครับสวยงามเลย นะครับ ถังน้ำมันใหญ่มากใหญ่จริงๆนะครับ นี่ด้านหน้าครับ โอ้โห รอๆเลยครับ ถูกใจแฟนฟุตบอลเลยครับคันนี้ ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ต้องคันนี้เลยครับ นะครับสวยมากๆพี่เขาจะเดินทางแล้วครับ ลิเวอร์พูล FC ของเราครับ ทีมงานสอจันดีครับลิเวอร์พูล FC ของเรา จะเดินทางแล้วนะครับ นะครับ รถหล่อๆสวยๆ แล้วก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวจริงเลยครับคันนี้ นี่ครับมาแล้วครับ โอ้โหหล่อมากๆนะครับ ไปแล้วครับ เปิดกระพริบไฟให้ด้วยครับมาลิเวอร์พูลตัวจริง ครับคันนี้ โหสุดยอดไปเลยครับคันนี้ ไปแล้วครับ พี่เขาเดินทางไปใต้แล้ว นะครับลิเวอร์พูล แฟนคลับครับ ก็เดินทางโดยปลอดภัยครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ